สำหรับเหตุการณ์ น่าเศร้าเมื่อวานนะคะก็สำหรับช้างที่นี่มีการผูกไว้ทั้งหมดหกเชือกแต่ว่ามีต้นตะเคียนนะคะจากฝั่งตรงข้าม ล้มฟาดลงมานะคะเนื่องจากพื้นที่ที่นี่โดนพายุกระหน่ำมาหลายๆวัน แล้วต้นไม้เนี่ยก็คือล้มพาดเข้ามาโดนช้างทั้งหมดสามเชือก นะคะที่บาดเจ็บสาหัสอีกสองเชือก สัตวแพทย์ก็ประเมินด้วยกันแล้วเราก็ขอส่งไปโรงพยาบาลช้างที่ศูนย์อนุรักษ์ช้างจังหวัดลำปางนะคะ ในส่วนของการรักษาหน้างานเนี่ยก็จะมีสมาคมสหพันธ์ช้างไทยนะคะ แล้วก็มหาวิทยาลัย Chiang Mai ค่ะเข้ามาช่วยกันดูตัวผู้ที่บาดเจ็บสาหัสที่สุดนะคะ สำหรับตัวผู้ที่บาดเจ็บสาหัสเนี่ยเราพบว่ามีอาการกะโหลกยุบนะคะหัวไหล่แตกแล้วก็ยังมีกระดูกขาหน้าที่ผิดก็คือคาดว่าโดนจากการที่ต้นไม้ล้มฟาดลงมา แล้วเราก็เลย ลงความเห็นกันว่าเราไม่ควรจะเคลื่อนย้ายนะคะเพราะว่ายิ่งเคลื่อนย้ายก็จะยิ่งทำให้อาการที่บาดเจ็บกระดูกแตกหลายจุดเนี่ยก็จะยิ่งสาหัสลงไปอีกและเราก็ไม่มั่นใจว่าการเคลื่อนย้ายจะปลอดภัยหรือไม่และจะไปได้ถึงโรงพยาบาลไหมหน้างานก็เลยพยายามอย่างเต็มที่นะคะที่จะให้ทั้งยาลดปวดยาป้องกันภาวะช็อกนะคะให้น้ำเกลือให้ยาห้ามเลือดแล้วก็ทำการจัดปรับท่านะคะให้ให้ช่วยให้เขาหายใจได้สะดวกแต่ว่าท้ายที่สุดช้างก็สิ้นใจไปนะคะช่วงเวลาสี่ทุ่ม ค่ะก็ทางทีมสัตวแพทย์ทีมรักษานะคะที่เข้ามาช่วยเหลือก็ได้ทำเต็มที่แล้วในส่วนช้างอีกสองเชือกที่เราประเมินว่าถูกช่วงของกิ่งไม้หรือหรือกิ่งปลายๆที่ฟาดลงมาเนี่ยก็มีอาการคล้ายๆกับจะบาดเจ็บช่วงหัวไหล่นะคะแล้วก็ตัวตัวเมียตัวโตนะคะหรือแม่แม่บุญจันทร์เนี่ยก็มีอาการที่ควานช้างบอกว่าน่าจะล้มลงไปแล้วก็น่าจะสลบหรือนิ่งไปสักพักหนึ่งนะคะซึ่งสัตวแพทย์ก็มองแล้วว่าควรจะต้องทำการ รักษาอย่างใกล้ชิดนะคะแล้วก็อยากให้ไปที่โรงพยาบาลเผื่อว่าต้องมีการรักษาต่อเนื่องหรือว่าตรวจอะไรเพิ่มเติมค่ะก็มีสองเชือกที่ขึ้นรถไปโรงพยาบาลแล้วอีกหนึ่งเชือกที่เหลือที่ เรามาดูวันนี้เนี่ยก็คือน้องแพรวาก็ปลอดภัยดีค่ะไม่ได้มีบาดแผลอะไรแล้วก็ไม่ได้มีจุดที่อักเสบหรือบวม จากภายหลังจากที่เราดูจากเมื่อวานนะคะ อ๋อคือตรงนี้มีมีแค่เนี่ยเนาะ ไอ้ตัวนี้ทุกทีมันอยู่กับใคร
เลญาโอเดมังกาลาไป
อะไรครับหมอครับ
ทุกทีตัวนี้อยู่อยู่กับช้างตัวใหญ่ตัวไหนอีกมั้ง
อยู่อยู่รวมกันครับ
อยู่รวม